สำหรับคันนี้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ลูกค้ามีความต้องการกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเคสนี้กับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ การตกแต่ง โปรนี้ที่ลูกค้าเลือกก็คือโปร ล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับสำหรับ เอ็น ไฟว์ โปรนี้นะฮะสิ่งที่ลูกค้าได้ ตามคลิปนี้นะฮะแล้วก็มีบางสิ่งที่ลูกค้าเพิ่มเติมจากคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดให้นะครับ สำหรับโปรนี้ก็คือ นี่ฮะโช้คอัพฝากระโปรงหน้าฮะเราติดตั้งให้อยู่แล้วนะครับ อย่างเคสนี้เราก็ติดตั้งให้ match กับ ตัวล้อนะครับ ก็คือตัวแผ่นปิดดุมล้อแล้วก็คาลิปเปอร์นะครับ ก็เป็นโทนสีแดง ก็ใช้งานได้จริงๆฮะเคสแบบนี้ นี่ฮะหล่อเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ฮะโมเดล สองพันยี่สิบสอง กระจังหน้าสวยอยู่แล้วนะครับ สำหรับล้อก็คือเป็นล้อ เอ็น ไฟว์ เอส อี นะครับ รัดด้วยยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า แล้วก็กดหน้าลงมา หนึ่งนิ้วครึ่งครับคันนี้ ส่วนล้อหลังครับใส่ซีรีส์สองเจ็ดห้า สี่สิบ กดหลังลงมา สาม นิ้ว ก็สวยครับสำหรับคันนี้นะครับ หน้านิ้วครึ่งหลัง สาม นิ้ว ก็ทรงก็จะ balance พอดีครับ สำหรับการใช้งานนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตี้ยมากนะครับสำหรับการขับขี่ถ้าเตี้ยมากบางทีขับไปแล้ว มันไม่ค่อยสนุกนะครับ ส่วนด้านท้ายก็มีการถอดกันชนหลังออกนะครับ ใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีการติดตั้งท่อซิ่งครับ ท่อซิ่งปลายไดนะครับ ออกท้ายนะครับ ตัวนี้ นี่ก็คือมิติของรถคันนี้ครับ กับโปร เอ็น ไฟว์ ครับ ที่ นิยมมากนะครับ ตอนนี้แล้วก็ ลูกค้าอยากได้โปรนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็พยายามจัดสรรให้ตามคิวนะครับ ที่ลูกค้าทำเรื่องเข้ามา ส่วนฟิล์มที่เห็นอยู่นี้คือเป็นฟิล์มยอดฮิตนะตอนนี้เลยครับ เป็นฟิล์มฟ้าใส ก็เป็นฟิล์มอีกหนึ่งฟิล์มที่รถซิ่งนะครับ หรือว่าลูกค้า เห็นแล้วชอบ เพราะว่าเป็นฟิล์มที่ค่อนข้าง สวยนะครับ เวลาโดนแสงขึ้นประหลอดนะครับ เวลาขับขี่กลางคืนก็สว่างดี แต่ข้อเสียคือค่อนข้างร้อนนะฮะตรงนี้ ส่วนด้านในโปรนี้ที่ได้นะครับ ก็มีการติดตั้งวัดบูทให้หนึ่งตัว ก็เป็นตามโปรของโปร เอ็น ไฟว์ อยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านอื่นก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปนะครับ สำหรับโปรนี้ และลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวกระบะ liner นะครับ เนี่ยฮะ ก็เพิ่มเติมมาจากโปร เอ็น ไฟว์ นะครับ ไว้สำหรับรองรับอุปกรณ์ที่ถอดออกตรงนี้ครับ นี่ ก็เดี๋ยวคอยพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับกับ เอฟ ซี ท่านนี้รับรถจบที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยฮะ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้ครับผม